หกสิบสี่ ครับ ถ้าสเปิร์มของคนไม่สามารถย่อยชั้น zona pellucida ได้ น่าจะเกิดจากความผิดปกติของโครงสร้างใด เคครับ ในการปฏิสนธินะครับ ตัวสเปิร์มเนี่ยจะทำการเจาะเซลล์ไข่ใช่ไหมการเจาะเซลล์ไข่เนี่ยครับก็ต้องผ่านชั้น zona pellucida ของเซลล์ไข่นะครับ เซลล์ไข่มันจะมีชั้นเคลือบอยู่นะ ตัวสเปิร์มเนี่ยจะเป็นตัวที่จะต้องย่อยชั้นเคลือบตรงนั้นนะครับ เพื่อจะสามารถเข้าไปปฏิสนธิได้ครับ โดยจากรูปนี้นะครับ จะเห็นนะครับว่าตรงนี้เนี่ยตัวสเปิร์มพยายามเจาะไข่เข้าไปนะครับ เพื่อให้เกิดการปฏิสนธินะ ทีนี้เราลองดูครับ สีม่วงตรงนี้ครับ สีม่วงตรงนี้นะ คือชั้นของ zona pellucida นะครับ ชั้นที่เคลือบของเซลล์ไข่อยู่นะ การที่สเปิร์มจะสามารถเข้าปฏิสนธิได้ต้องย่อยชั้นนี้ครับ ทีนี้สิ่งที่สามารถย่อยชั้นนี้ได้นะครับก็คือ ตัวของอะโครโซมครับอะโครโซมเนี่ยครับมันจะมีตัว hydrolytic enzyme นะครับ สามารถย่อยครับ ย่อยชั้น zona pellucida ตัวนี้ได้ครับเห็นไหมสีแดงๆนะครับที่อยู่ภายในถุงอะโครโซมเนี่ยมันเป็นตัว hydrolytic enzyme นะครับอะโครโซมเนี่ยครับมันเป็นถุงนะ เป็นถุงที่บรรจุ hydrolytic enzyme หรือว่าโมเลกุลแดงๆตรงนี้เอาไว้นะครับ เวลาที่มีการชนนะครับไอถุงตรงนี้เนี่ยมันจะแตกออกครับ ถุงอะโครโซมจะแตกออกแล้วก็โมเลกุลนะครับของ hydrolytic enzyme เนี่ยจะสามารถเข้าไปย่อยครับ zona pellucida ตรงนี้ได้เห็นไหมพอย่อยนะครับก็สามารถนำนิวเคลียสเนี่ยของสเปิร์มนะครับเข้าไปภายในเซลล์ไข่แล้วก็เกิดการปฏิสนธิตามมาทีหลังได้นะโอเคนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่สามารถย่อยชั้น zona pellucida ได้ น่าจะเกิดจากการที่ตัวอะโครโซมครับมีการผิดปกตินะ อย่างเช่นอะโครโซมอาจจะไม่แตกหรือว่าภายในอะโครโซมเนี่ยมันไม่มีตัว hydrolytic enzyme ที่พร้อมทำงานอยู่นะครับ อย่างนี้ก็ไม่สามารถย่อยชั้น zona pellucida ได้นะโอเคนะครับดังนั้นถ้าพูดถึงการย่อยชั้น zona pellucida ครับให้นึกถึงอะโครโซมเอาไว้เลยครับโอเคไหมเพราะว่าอะโครโซมเนี่ยบรรจุ hydrolytic enzyme สำหรับย่อยชั้น zona pellucida อยู่นะโอเคครับอันนี้ก็ตอบข้อ สี่ ได้เลยครับ